สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับผมนะครับกับช่องมิสยสตูดิโอนะครับผม คือ ตอนนี้เนี่ยเศรษฐกิจของผมก็เริ่มจะแย่กันไปหมด จะแย่ แล้วนะครับ เพราะว่า ผมยิ่งทำคลิปมากเท่าไหร่เนี่ย คนดูมันยิ่งน้อยลงนะครับ คือ ผมท้อมาก ผมไม่รู้เลยว่า ผมจะทำคลิปอะไรดี ในเมื่อผมไม่มี กำลังใจเลย ผมจะเลิกทำคลิปสักพัก แต่ผมจะมา stream บ่อยครั้งนะครับ เข้ามา พูดคุยกันได้นะครับ ก็ ตอนนี้ก็กำลังสะสมเงินอยู่ด้วยนะครับ ใครที่มีเงินเหลือหรือว่า มีเศษก็สามารถโดเนทให้ผมได้นะครับ เดี๋ยว ยังไงผมจะทิ้ง เบอร์ wallet ไว้ให้ใต้ล่างคลิปนี้นะครับผม คือตอนนี้เนี่ย ผมร้องไห้ครับ ผมพูดจริงๆ ผมร้องไห้ ก็คือแบบ ผมเนี่ย อยากจะเลิกกับแฟน เพราะว่า ผมไม่อยากให้เขา มาจมปักอยู่กับผม ถ้าเขายังคบกับผมอยู่แบบนี้ก็ชีวิตเขาไปได้ไม่ไกล เพราะว่าผม เงินเลี้ยงตัวเองก็ยังไม่มีเลย แต่ไม่รู้ทำไมผมถึงอยากมีแฟน แต่ก็มี แต่พอมีแฟนผมก็ไม่รักษา คือตอนนี้ผมได้เรียนรู้มาอย่างหนึ่ง ว่าความรักมันไม่ได้ง่ายเลย สำหรับคลิปนี้ก็ดราม่าเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ ทุกคนอาจจะไม่เห็นผมใน YouTube แล้วนะครับ ก็ ผมไปแล้วครับ